มีเพื่อนของเราถามว่า หินปูนเกาะที่กระดูกสามารถรักษาได้ไหมจริงๆหินปูนเกาะที่กระดูกเนี่ยทางการแพทย์ถือว่าไม่ใช่โรคนะครับเพียงแต่ว่าเป็นลักษณะที่แสดงออกจากการที่เราไปฉายเอ็กซเรย์นะครับเพื่อดูกระดูกของเราแล้วพบว่ามีแคลเซียมหรือว่ามีหินปูนเนี่ยเกาะตามตำแหน่งต่างอันนี้มันเป็นความเสื่อมของร่างกายดังนั้นความเสื่อมก็หมายความว่าเราไม่สามารถรักษาความเสื่อมที่เกิดจากหินปูนพวกนี้ได้แต่เราใช้วิธีการทำให้มันเพิ่มขึ้นน้อยลงหรือว่าช่วยป้องกันนั่นเองนะครับวิธีการป้องกันก็คือ 1. รับประทานผัก5สีนะครับในทุกๆวันเพื่อจะช่วยเพิ่มสารต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย 2. อาจจะเปลี่ยนข้าวขาวให้เป็นข้าวสีต่างๆเช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวหอมนิลนะครับข้าวกล้องพวกนี้จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าข้าวขาวนะครับข้อ3นะครับดื่มน้ำเป็นประจำวันละ 2 ถึง 2.5 ลิตรเป็นอย่างน้อยเพื่อช่วยให้ร่างกายขับของเสียออกถ้าร่างกายขับของเสียออกได้ดีร่างกายจะเสื่อมช้าข้อ4นะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอวันหนึ่งควรนอนอย่างน้อย 7 ถึง 9.5 ชั่วโมงเพื่อช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับสามารถ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ช่วยขับของเสียต่างๆตอนนอนหลับได้ดีขึ้นพวกนี้จะมีส่วนช่วยทำให้ร่างกายเราแก่ช้าลงนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าใครก็ตามเนี่ยอยากให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับ ยังสามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ดีอยู่เราอาจจะรับประทานโปรตีนให้เพียงพอด้วยสูตรคำนวณง่ายๆแบบนี้คือ1กรัมของโปรตีนต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันเช่นผมหนัก70กิโลกรัม เอา70คูณกับ1ได้70กรัมต่อวันดังนั้นโปรตีนที่ผมทานเนี่ยคือ70กรัมต่อวันผมก็จะดูแลมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นผมทานโปรตีนพอไหมถ้าทานโปรตีนพอจากอาหารทั้ง3มื้อผมไม่จำเป็นต้องทานอะไรเสริมแต่ถ้าวันไหนผมไม่พออย่างเช่นผมรู้แล้วว่าวันนี้ผมจะต้องทานมื้อเช้าเป็นกาแฟมื้อกลางวันมื้อเย็นเป็นอาหารปรากฏว่าโปรตีนไม่พอวิธีการของผมก็คือผมก็จะเสริมเป็นเวย์โปรตีนเข้าไปนะครับซึ่งเวย์โปรตีนจะมีอยู่2แบบด้วยกันบางคนอยากได้เป็น นม นะครับหรือถั่วเหลืองนะครับก็ทานเป็น isolate whey protein หรือบางคนชอบทานเป็นจากพืช 100% โดยที่ในนั้นไม่มีนมวัวไม่มีถั่วเหลืองเป็นส่วนประกอบก็รับประทานเป็นเวย์โปรตีนจากพืชก็ได้ใครอยากดูเวย์นมพิมพ์คำว่าเวย์นมใครอยากดูเวย์พืชพิมพ์คำว่าเวย์พืชแคปหน้าจอสอบถามแอดมินได้ครับแล้วดูส่วนประกอบนะครับจะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถรับประทานโปรตีนได้เพียงพอแล้วก็ช่วยทำให้เราแก่ช้าลงครับรักทุกคนนะครับใครชอบนะครับการตอบคำถามสั้นๆแบบนี้ใน3นาทีนะครับคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับผมจะได้ทำคลิปแบบนี้ให้กับเพื่อนๆทุกวันวันละ1คลิปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ